สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ขึ้นอีกรอบ มาดูว่า เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขี้ค้าน ออกมาเสียหญ้าอยู่ในบ่อกบ หญ้าแม่นหญ้าน่ะ ผักบุ้ง เฮ็ดไปทุลักทุเล เสียหญ้าไปคุยไป คุยเรื่องของไผดีล่ะ เรื่องตัวเองเดี๋ยวกะ ไม่อยากคุยปานใดเรื่องของเจ้าของไม่มีแนวดี เฮ็ดหยังกะบ่ประสบความสำเร็จพี่น้อง เป็นเพราะหยังบุ มันละท้อแท้ ขี้โพก็ขี้โพ คุยถึงไผนอ คุยถึงน้องไนดีกว่าเนาะ อัน วิจารณ์น้องไนกันเด้อ แล้วแม่นน้องไนกับ เดจังกินเนาะ น้องไนกะ เล่าประสบการณ์ชีวิตของหมอ ลงในช่องกะ หมอเป็นคนบ่เป็นคนอยากได้ของคนเนาะ คือผู้ใดสิให้หยังจั่งซี้หมอก็คิดหนักเด้ ย่านเป็นดราม่าหมอว่า ทั้งๆที่ เป็นปกติแล้วเป็นคนบางคน เขาสิฟ้าวเอาฟ้าวกอบโกยบ่แม่น อันบ้านที่อยู่เนี่ยกะ ผู้ใหญ่ใจดี ก็ได้เฮ็ดผ่านช่องพอลลี่ เพราะน้องไนแกจะบ่ค่อยรับ เนาะ เพิ่นย้านเป็นดราม่า มันก็เก็บเงิน สร้างฝันน้องว่า น้องสิจักมักได้ เพราะว่าน้องไม่เคยมีประสบการณ์ การเป็นหนี้เป็นสิน อันบัตรเครดิตนี่แหละ อันบัตรรูดง่ายๆนี่แหละพี่น้อง แต่พี่อ้อยก็ เคยมีอยู่ แต่พี่อ้อยก็บ่เคยใช้พยายามที่จะบ่ใช้ แต่ป่านนั้นก็ถูกหลอกอยู่ นี่มีบัตรเครดิตของอีออน แล้วมันก็จะมีบัตรกดเงินสดให้เนาะ เฮาก็บ่ใช้ดอกบัตรกดเงินสดเฮาใช้แต่บัตรที่ผ่อนของ ผ่อนของ ของเบิดแต่ละอย่างเราก็จั่งไปผ่อน แต่มาถืกอันไปซื้อประกันนี่ล่ะ ก็เลยเซ็ง ถามว่าประกันดีบ่ก็ดี แต่ว่ามาในรูปแบบมาสอบถามข้อมูลนี่ล่ะ มันเลยบ่มัก ก็เลยไปปิดยอดซะ ไปมาเจ้าของก็เลยบ่มีบัตรใช้บัดนี้ ผัวก็เป็นคนใจร้อนเนาะ ถ้ามาทวงหนี้ทวงสินมันผ่านโทรศัพท์มันก็รำคาญ เลยหาเงินไปปิดยอดของอีออนซะ ปิดยอดของประกันซะ ก็จบ ก็เลยบ่มีบัตรที่มาซองซื้อผ่อนของ มันก็มีแนวดีแนวเสีย อย่างหนึ่งว่า เออ มันก็ดีวะ เพราะมันมีแล้ว เราก็อยากได้หยัง เราก็จะไปผ่อนเอานะ โอ้ย นิดๆหน่อยๆก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย แฮ่งเฒ่าก็แฮ่งอ้วน ยาหยังก็เอาบ่อยู่ละ มันว่าให้น้องมาเฮ็ดว่าซั่น หนักบ่เอา เบาบ่สู้ มันสิไปอยู่นำแม่นผู้ใดได้ พ่อแม่แฮ่งตายหนีจากเบิดล่ะ พี่น้องขี้คร้านเขาก็บ่อยากเบิ่งอยากแยง มันเป็นไผก็บ่ฮู้คือว่าล่ะ ด่าก็ได้ด่าเข้าไป ด่ามันก็คือเก่า โอ้ย พัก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  โอ้ย นี่แหละ โอ้ โอ้ ได้จักนาที ได้ล่ะ นาทีบอกนะ คือบ่มี โอ้ ได้ 5 นาทีแล้ว ได้ส่ำนั้นพี่น้อง เมื่อยหลาย อยากกินแล้ว หอบแดก หอบแดก ฟังเสียงรถ เสียไปหยังเหรอฮะ กบก็อยู่ไสล่ะกบ นับโตก็ได้ กบก็ได้ ค่าอาหารกบก็บ่ทันให้เขาเบิดพี่น้อง โอ้ย สิเหลือหยังล่ะในชีวิต เฮ็ดหยังก็บ่เป็นผลสำเร็จ ย้อนบ่ฟังความกัน คนในครอบครัวก็ได้ ว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มันก็บ่ฟัง ต้นทุนบ่มีเนาะ ไปกู้หนี้ยืมสินมาเฮ็ด งวดสองงวดสามงวดก็ดีอยู่ งวดสี่งวดห้าแม่มึงเอ้ย ทั้งตาย มารอบสุดท้ายจัง น้ำท่วมไปเบิด เหลืออยู่นี่ก็เท่าใด นับโตก็ได้มั้ง จักมาเฮ็ดให้หยังได้ล่ะนะ เฮาก็ได้ <sighs> บ่เฮ็ดเขาก็ว่าขี้คร้านนี่แหละ พ่อแม่พี่น้อง หลีกเลี่ยงปัญหา หนีปัญหา เลยบ่อยู่เฮือน เลยออกมาอยู่นี่แหละ เฮ็ดก๊อกแก๊กแก๊ก สิปลูกหยังพี่อ้อยก็คือสิปลูกบ่ไหวดอกพี่น้อง เบิ่งเด้อ สิให้เบิ่ง มันสิขุดลงบ่ พุ้นน่ะ ปังปัง ขี้ดินน่ะ เป็นขี้ดินเหนียวพี่น้อง เป็นขี้ดินเหนียว พอหน้าแล้งมามันก็แข็งแข็ง แก่น มันก็เลยเฮ็ดหยังลำบาก มันคือแถวอีสานเป็นดินร่วนเนาะ ดินร่วนปนทรายว่าซั่น เอา คลิปนี้พี่อ้อยก็ขอแพร่มให้ฟังแค่นี้เด้อ สวัสดีเอฟซีทั้งหลาย